สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับ เอาคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะหลังจากที่งวดที่แล้วเด้อครับผมงวดที่ผ่านมาครับเก่ามาเชียร์ก็ได้เปิดตัวแม่ FC สุโขทัยครับผมครับ เพิ่นว่าเลขเพิ่นน่ะเข้ามา4งวดครับผมครับที่ได้ ลงคลิปไป งวดที่แล้วเด้อครับผมเปิดตัว เขามา4งวดพ่อมาขึ้นเวทีครับพี่น้องเนาะหลุดครับผมหลุดไปครับเป็นที่น่าเสียดายแม่ก็ต้อง เพิ่นก็มาขอโทษขออภัยพี่น้องซี่เด้อครับผมครับเพิ่นก็บ่คิดว่าจะหลุดครับผมหลังจากที่เดินมาดีๆครับ เอาเพิ่นก็มีความมั่นใจได้ครับผมว่าเลขเพิ่นหลุดแล้วจะไม่หลุดซ้ำจะเดินต่อครับพี่น้องเนาะครับผมเดี๋ยวไปรับชมรับฟังนำกันกับแม่ FC สุโขทัย เป็นงวดที่2นะครับผมหลังจากงวดแรกหลุดไปครับพี่น้องเนาะหลังจากที่เดินดีมากครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับแม่ ก็มาเชียร์กับขอขอบพระคุณแม่สุโขทัยเด้อครับผมครับ มื้อนี้ก็ บรรยากาศทางภูเรือครับพี่น้องเนาะครับผม อยู่ทางหมู่บ้านไฮตากครับผมครับ จุดชมวิวครับพี่น้องเอา เพื่อเป็นการเสียเวลาครับผมไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับแม่กันเลยครับ
ฮัลโหลค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับแม่ ก็มาเชียร์สวัสดีครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับผม เอาแม่ งวดนี้มา ตามต่ออีกสักครั้งครับแม่ครับผม
งวดนี้ ค่ะ ค่ะ ลองเนาะเผื่อมันเข้าจะเสียดาย
ครับ <laughs> ขึ้นเวทีงวดแรก
เพราะว่ามันเข้ามาตลอดมันเพิ่งหลุดใช่เพิ่งหลุดเมื่องวดที่แล้วเนี่ยค่ะ
ครับ โอ้เดินมาดีๆนะครับผม เพิ่งมาหลุด
โอ้เสียดายมากเลยไม่เป็นไร
ครับ
เดี๋ยวงวดนี้เอาใหม่สู้กันใหม่
ครับผมว่ากันใหม่ครับ
ค่ะ ค่ะ
งวดนี้เห็นแม่ว่าจะวางแบบว่าไม่ให้หลุดเลยคือมี
อ่า
เพิ่มมาอีกสักตัวสองตัวใช่ไหมครับผม สักคู่สองคู่ครับ
ค่ะ แล้วจะมีสามตัว มีสามตัวแถมให้ด้วยอีกสองคู่ค่ะ
อ๋อ
อีกสองหาง
เป็นบนอย่างเดียวเด้อครับผมเลขแม่ครับผม
ค่ะเอาเดี๋ยวปล่อยบนอย่างเดียว
สายบน
เพราะว่าแต่สถิติล่างมันก็ส่วนใหญ่จะเข้าเลขเด่น แล้วก็บางทีก็เข้าสองตัวเอาบนอย่างเดียวก่อนเนาะงั้นน่ะ
โอ้แม่
ลองดูงวดนี้ก่อน
มีล่างด้วยหรือครับผม
มีค่ะงวดที่แล้วแม่ก็ถูก แต่ว่าถูกไม่เยอะไปถูกตัวกันถูกเลขล่างงวดที่แล้ว
อ๋องั้นเอาบนล่างเลยแม่ครับผมขอบนล่างเลยครับ
ค่ะ ค่ะค่ะแล้วให้ค่ะให้ FC ก็เลือกเอาเนาะว่าชอบตัวไหนเอา
ครับแม่
ค่ะ อ่า
ครับผม
สาม บนนะคะ
ครับแม่
บนเด่น เด่น9
ตัวไหน
5
4 4 9 5
ค่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะมี9
4 9ครับผม
5 ไม่ค่ะ9
เดี๋ยวนะแม่ <laughs> ก็ได้ยิน พอดีฝนตก
อ๋อไม่ได้ยินเหรอคะ
ครับเอาใหม่แม่
อ๋อทางนี้ไม่ตกเลย
บน บนนี่
เด่น9มี9
ครับผมเด่น9
5
5
3มี3ตัวค่ะ
ครับผมเด่น9 5 3ครับ
ค่ะ ค่ะ สามารถแบบเอาไปยิงกันได้เลยหรือว่าถ้ามีตัวประกบดีๆก็เอามาประกบในเลข3ตัวนี้ได้เลยค่ะ
ครับผม
ค่ะเดี๋ยว2ตัวมี90
90
93
93
96
96
ค่ะแล้วก็95
95
50 53มี 6คู่
5 50 53ครับผม6 คู่
มี6 คู่ค่ะ
ครับ
ค่ะ3ตัวบนจะจับให้มี396
396
390
3 390
ค่ะ
ครับผม
แต่ให้ FC ระวัง9กับ6นะมันชอบกระโดด
ครับผม ครับ
ค่ะให้ FC กันไว้มั่ง6กับ9เนี่ยตัวระวังค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ ส่วนเด่นล่างจะมี4กับ7ค่ะ
เด่นล่าง4กับ7
ค่ะ จับคู่ก็จะมี6 4 9 4
6 4 9 4
7 4 1 4
7 4 1 4
แล้วก็7 6
แล้วก็7 6
ค่ะมี5 5 5หาง
5หางครับผม
ค่ะให้ FC กลับตัวด้วยนะค่ะ
งวดที่แล้วแม่ถูกครับผม แม่ถูกล่างด้วยครับผมงวดที่แล้ว
เพราะว่าไม่ได้กลับไปให้มันจะเยอะค่ะ
ครับ
งวดที่แล้วแม่ได้เด่นล่าง1กับ2ไงก็เลย ถูก2 6เป็นตัวกันแม่รัก2
26
4กับ1 4
<laughs> ครับผม
มันโดดขึ้นบนมันโดดขึ้นบนเลยก็เลยได้ตัวกัน
โดดขึ้นบนด้วย ครับ
ใช่ จ้ะบางทีเลขล่างแม่เนี่ยที่ว่ามันว่าแต่ มันก็แม่นอยู่นะแต่มันนานๆมันจะโดดขึ้นบน
ครับผม
ค่ะ
ครับ
ก็ให้ทีลองดูเนาะแล้วก็เลขที่ให้ไปก็อย่างเลข9นี่ก็ให้ระวังเป็น6กันไว้แล้วก็ไม่ได้กลับตัวให้ก็ให้ไปเลือกชอบตัวไหนก็ให้ทีกลับเอา
ครับผม
ค่ะ
นี่แหละครับเอาลองดู
วันนี้ก็ น่าจะรวยๆเฮงๆกัน
ครับผม
ค่ะ
เอา
มั่นใจอีกค่ะเพราะว่าสู้
ลองเบิง หลัง
ยังไงก็สู้ค่ะว่าซื้อทุกงวดอยู่แล้ว
ครับ
<laughs> ทำสูตรเองด้วย
ทำเองซื้อเองครับผม
ค่ะทำเองใช้เองค่ะ
ก็เดินดีมาครับผม
ก็เลยจะมั่นใจ ค่ะเดินดีมาตลอด ก็จะมีงวดที่แล้วนี่มันพลาดนี่แหละ
งวดที่แล้วก็คือพลาดไป เมื่อสะดุดแล้วก็ต้องเดินต่อเนาะแม่เนาะครับผม
ใช่ มัน ใช่ปกติมันที่มันผ่านมานะมันเดินมามันก็จะมีหลุดมั่งเหมือนกันอย่างนี้เลยแต่ว่าก็อย่างนี้แหละ4-5 งวดอาจจะมีหลุด
ครับ
งวดนึงไม่เกิน2 งวดงวดที่3ยังไงก็ต้องเข้าแต่มั่นใจว่างวดนี้ต้องมา
ต้องมาครับผม
อย่างน้อยต้องมีมาหนึ่งตัวค่ะ
ครับ
ค่ะ
เอาแม่ก็มาเชียร์ก็สิรบกวนแม่ FC สุโขทัยเท่านี้เด้อครับผม
ค่ะ
ขอบพระคุณแม่ครับผม สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอาครับพี่น้องครับผม ครับ เลขแม่ FC สุโขทัยครับ งวดนี้เพื่อนให้บนให้ล่างครับผมแยกชัดเจนครับว่าหันเพื่อนได้ล่างได้ครับผมเพื่อนก็เลยอยากมา นำเสนอเลขล่างนำครับพี่น้องเนาะ ครับ เอามาสรุปตัวเลขของแม่ได้อครับผมงวดวันที่1 สิงหาคม68เด่นบน953ครับเด่นบน953สำหรับเลข2ตัวบนครับผม2ตัวบน90 93 96 95 50 53ครับผม ชุด3ตัวบน396 390เพิ่นว่าให้ระวัง6กับ9นำเด้อครับผมครับเพื่อเก้าเป็น6แล้วก็ในส่วนเลขล่างครับพี่น้องเนาะเด่น4กับ7 2ตัวล่าง6 4 9 4 7 4 1 4และ76กลับตัวด้วยครับผมกลับตัวด้วยครับ เอาลองเบิ่งแนวทางตัวเลขกับแม่เด้อครับผมมักกะจัดคัดกระพานครับผมแนวทางตัวเลขแม่ FC สุโขทัยครับ ท้ายคลิปนี้เกามาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับผมมีโชคมีลาภไปนำกันถูกหวยแล้วเงินไปนำกัน1 สิงหาคม68สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ